วันนี้ทุกท่านลองเหลียวกลับไปดูอุปกรณ์อยู่ในถุงนี้ก่อนถุงยังชีพในเปิดดูซิมีอะไร ลูกเทนนิสนะคะ มีกอล์ฟบอลนะครบไหมเอ่ย มีผ้าขนหนูนะคะ ซึ่ง exercise วันนี้นะคะมันจะเป็นเรื่องของอาการเขาเรียกว่าเราจะได้ movement แบบแก้อาการแบบติดติดขัดขัดเคล็ดขัดยอกต่างๆ ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆ แต่ว่าวันนี้นะคะเมจิไม่ได้มาคนเดียวนะเมจิมีน้องคนหนึ่งมาร่วมด้วยซึ่งน้องคนนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอยากจะให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่า เขามีความรู้ในเรื่องของระบบประสาทวิทยา พร้อมนะอ่ะโอเคขอเสียงปรบมือกับน้องเคนหน่อยแล้ว นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
นักประสาทวิทยา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเคน
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ เราใช้ 2 สิ่งนี้นะครับทำการสิ่งที่เรียกว่า myofascial release นะครับmyofascial release คืออะไร คือทุกวันนี้นะครับ โรคที่เราเข้าใจและเรียกกันว่า Office Syndrome นะครับ ศัพท์ทางการแพทย์คือ myofascial pain นะครับ คือการตึงรัดตัวของระบบพังผืดและกล้ามเนื้อนะครับนี่คือศัพท์ทางการแพทย์นะ เราจะทำการ exercise เพื่อที่จะคลายกล้ามเนื้อต่างๆ ที่มันตึงที่มันรั้งอยู่ เรานั่งอยู่กับที่ทำงานนะครับครับ พิงมาเฉยๆ เอาให้หน่อยพิงผ้าขนหนูมา เสร็จแล้วนะครับ ยกขึ้นเบาๆยืดคอท่านี้นะฮะแล้วก็หลับไปเลยนะฮะ แล้วก็วงก็กลายเป็นตำนานไปเลยนะครับนะฮะอีกด้านหนึ่งครับ เอาแขนซ้ายนะครับ ดึงคอ ดึงศีรษะไปด้านซ้ายนะครับ ทิ้งไหล่ขวาลงนะครับ อันนี้เป็นการข้อยืดการท่ายืดคอบ่าไหล่ ง่าย ๆนะครับ บวกกับทิ้งไหล่ฝั่งตรงข้ามลงนะครับอันนี้จะได้จำไว้เป็นขั้นตอนนะครับ เรายกแขนซ้ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เหมือนเราฉีกออกจากกัน ที่เราต้องใช้ผ้าเพราะว่าเราต้องฉีกออกจากกันปึ๊บเป็นยังไงครับ
โอ้เย่
เป็นไง
เงียบเลยค่ะ
นะครับสลับอีกข้างนะครับ
แปลว่าฟินค่ะแปลว่าฟินกันมาก
นะครับแล้วหายใจลึกๆ 3-4 ลมหายใจ ใครมีปัญหาไหล่ติดไหล่ครับ เริ่มตั้งแต่จับปลาย2ด้านนะครับ ของผ้าขนหนูก่อนนะครับ เสร็จแล้วยกขึ้นเหนือหัวครับ แล้วนะครับ ทิ้งคอสบายๆนะคออย่าเกร็งอย่างนี้ไม่เอา นะครับ ไม่เป็นเต่า ลงทิ้งคอทิ้งข้อบ่าลงมาสบายๆค่อยๆเปิดมาด้านหลัง ไม่ต้องดันหัวมาด้านหน้าครับเปิดไปด้านหลัง โอ้รู้สึกไงฮะโล่งไหมวูบไหม
ใช่ ตรงนี้นะ
นะครับ
รู้สึกใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วนะครับ ท่า follow up นะครับอย่างนี้นะครับเหมือนกันนะครับจับปลายผ้าด้านหนึ่งนะครับ มือข้างหนึ่งอยู่เหนือหัวนะครับอีกข้างหนึ่งอ้อมมาด้านหลังนะครับแล้วจับปลายผ้าอีกด้านหนึ่งนะยกขึ้นครับ ทิ้งลงครับใครรู้สึกว่าตึงมากเลยชีวิตนี้ฉันไม่เคยตึงขนาดนี้มาก่อนนะครับทำไปเยอะๆนะครับชีวิตในอนาคตเราจะห่างไกลการติดการไหลติดนะครับ โอเคครับ นะแล้วเรายืดเปิดหน้าอกขึ้นนะครับไม่ก้มอย่างนี้นะเปิดนะครับ บิดขึ้นครับ แล้วก็บิดขึ้นอีกด้านหนึ่งสลับไปอย่างนี้ครับ โอ้โหนะครับ
ฟินค่ะฟิน
รู้สึกไงครับ นะครับยืดที่สุดครับดีครับโอ้ หัวไหล่เริ่มร้อนแล้วใช่ไหมฮะ มือจับพนักเก้าอี้นะครับให้พนักเก้าอี้อยู่ข้างลำตัวนะครับ นะแขนตึงนะครับ ข้อพับชี้ไปด้านหน้านะครับหลังจากนั้นนะครับบิดตัวเปิดออกนะครับบิดตัวก่อนนะบิดตัวเปิด พอ กล้ามเนื้อหน้าอกเริ่มตึงเปรี้ยปุ๊บนะครับ ยืดขึ้นเพิ่มครับ45องศามองไปด้านหลังนิดนึงถ้าทำได้นะครับ ใครทำแล้วรู้สึกว่าตึงร้าวกับมือนะครับแสดงว่าเส้นประสาทมือแน่นมากเลยนะครับทำบ่อยๆแล้วมันจะคลายนะครับ เสร็จแล้วนะครับขยับ สลับข้างนะทุกคนต้องสังเกตว่าพอหายใจเข้าลึกปุ๊บแล้วคลายออกนะครับ กล้ามเนื้อมันจะยืดหยุ่นตัวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง นิดนึงนิดนึงสัก 3-5 ลมหายใจมันจะค่อยๆยืดสุดของมัน นะครับ โอเคครับขอบคุณครับเมื่อกี้กล้ามเนื้อหน้าอกนะตอนนี้เรายืดข้างลำตัว เหมือนเดิมนะครับชูขึ้นข้างบนครับแต่ตอนนี้เราไม่วาดไปข้างหลังแล้วนะเราเอนมาด้านข้าง เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ครับหายใจ
หายใจด้วยนะคะอย่ากั้นหายใจ
นะหายใจอย่าลืมนะครับลงใช้กระบังลมเหมือนเดิมนะไม่เอาปอด
อ่า
สังเกตว่าหายใจเข้ามันจะตึงเปรี้ยเลยเนาะ
ให้ตัวลำตัวเราเกิดการขยายด้วยลมหายใจอ่า
นะครับ ครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ค่อยให้กลับอีกด้านหนึ่งนะครับ มีหนึ่งเสียงที่บอกว่าสบายครับ นะ
รู้สึกสบายมากเลยค่ะ
อีก 40-50 คนทรมาน นะครับ
รู้สึกรีแลกซ์ได้ยินไหมคะ
โอเคนะครับดีครับดีมากอีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งจะได้รู้สึกว่า พอขยับไปฝั่งตรงข้ามแล้วกลับมาข้างเดิมเป็นไงรู้สึกได้ไหมว่ายืดหยุ่นกว่าเดิม มันเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากนะครับในการใช้คลึงกล้ามเนื้อ นะครับเราร่างกายข้างบนนะ กำปั้นอย่างนี้เลยนะครับ หาจุดที่มันตึงของบ่านะครับนะเอาลูกเทนนิสกดนะครับ นะครับ
น้องเคนสำหรับพี่พี่เคยทำวิธีนี้
ครับ
อันนี้ลองดูนะแล้วแต่นะเป็นสไตล์ เมจิเอาเนี่ยค่ะเอาจุดที่เมื่อยตรงท้ายทอยกันเนี่ยกดกัน ได้หรือจะคลึงก็ได้แล้วแต่ถนัด
เพราะว่าบางคนเนี่ย
หนุนและหนีบกันไว้ squeeze
มือกดเนี่ย ก้มตัวแตะปลายเท้าแต่อย่าเพิ่งทำนะครับก้มตัวแตะปลายเท้าเนี่ยนะครับค่อยๆนะครับใช้มือนะครับจับพนักเก้าอี้ด้านหน้านะครับ ก้มตัวลงแตะปลายเท้านะครับ ทีละข้าง แค่นี้ก่อนให้เขามีแรงในการพยุงแตะได้ไหมฮะ ทีละข้างค่อยๆนะเคล็ดลับนะครับคือการให้เวลาและค่อยๆหายใจ นะครับ ชีวิตคู่ก็เช่นกันนะฮะ
เอ๊ะไม่เกี่ยวอะไร
นะครับ นะฮะก็ผ้าขนหนูมีผืนเดิมนะครับเลือกเอาผ้าที่เราคิดว่าเราจะไม่เอาไปเช็ดหน้าต่อนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ว่าเอาวางไว้ใต้นะครับใต้ฝ่าเท้านะครับ ข้างเดียวก่อนนะอีกข้างหนึ่งรอไว้ ป้องกันตัวนะฮะ หลังจากนั้นนะครับยกขึ้นข้างหน้านะครับ ขายังไม่ต้องตึงนะ แล้วเหยียดให้ตึงสุดนะครับ เสร็จแล้วค่อยๆยกขึ้นนะครับ นะครับ progression ต่อไปนะครับคืออย่างนี้ครับ มีผ้านะครับค่อยๆไต่ขึ้นครับ เป็นยังไงครับ โอเคนะครับ รู้สึกดีมาก ใครที่มีญาติผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านนะบ่นว่าตึงหลังขานะครับ ให้ท่านี้ไปทำเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนถ้าอยู่บนเตียงอยู่บนเก้าอี้นะครับดีมากนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ รอบ เมื่อกี้เราหลังขาและหลังทั้งหมดนะครับ ใต้หัวเข่านะครับหลังจากนั้นนะครับนี่ขาขึ้นมานะไขว่ห้างนะข้างนึงดึงเข้ามาหาตัวนะครับเสร็จแล้ว เอามือโอบหน้าแข้งนะแล้วดึงนะครับหัวเข่าเข้ามาหาหน้าอกฝั่งตรงข้าม นะครับโอเคนะครับ
เราจะรู้สึกบริเวณตรงนี้นะคะตรงเส้นตรงนี้
ครับที่อย่าก้มตัวอย่างนี้นะเปิดตัวยกสูงขึ้นนะครับเปิดตัวยกสูงขึ้นดีครับ
เก่งมากค่ะเก่งมาก
ครับเราจะต้องรู้สึกว่าสะโพกเนี่ยมันเริ่มแบบ
แถวๆเนี้ยตึงอยู่แถวๆนี้นะ
ตึงเปรี้ยเลยนะครับนี่เป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการนั่งรถเมล์ฮะไปมานะครับ โอเคอีกข้างสลับกันครับดีครับใช้มือขวาแขนขวาดึง นะครับแขนซ้ายโอบเข้าหาตัว เสร็จแล้วนะครับถ้ายืดท่านี้ปุ๊บแล้วใครรู้สึกโอ้โหมันตึงมากเลยเปี้ยมากเลยนะครับลูกบอลลูกเทนนิสนะครับวางไว้บนเก้าอี้นะครับ
ไม่ใช่ตรงกลางนะคะ ระหว่าง
เสร็จแล้วนะครับวางไว้ตรงขอบก่อนนะครับ กล้ามเนื้อสะโพกนะ เหน็บไว้ข้างๆนะครับ แค่นี้นะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นค่อยๆเคลื่อนตัวมานะครับ ค่อยๆตะแคงมาทับมันนะครับ ถ้าใครยังรู้สึกว่ามันอยากจะลงไป ให้มันกดเพิ่มแรงดันขึ้นอีกนะครับเหมือนเดิมเอาแขนฝั่งตรงข้ามยกหัวเข่าขึ้น ปีดไหมฮะ นะครับ อันนี้คนไทยหมอนวดแผนไทยเรียกว่าสลักเพชรนะครับ ค่อยๆทิ้งน้ำหนักนะครับแล้วก็ยกเข่าขึ้นนะครับไขว้หน้า นะครับ ยืนตรง ก้าวเท้าหนึ่งมาด้านหน้า ครึ่งก้าว ก้าวเท้าหลังถอยหลังมาครึ่งก้าวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โน้มตัวไปด้านหน้าครับ แล้วเราเปิดลำตัวขึ้นปั๊บ รู้สึกไงฮะ เราจะรู้สึกว่าหน้าขาตรงนี้นะครับกับตรงใกล้ๆหว่างขาจะตึงเปี้ยเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่า
รู้สึกตรงบริเวณตรงนี้นะคะ
เพราะทุกวันนี้กล้ามเนื้อนี้มันจะหดตัวอยู่ตลอดเวลาจากการนั่งนะครับแต่ว่ากล้ามเนื้อนี้สำคัญชะไหนมันเป็นกล้ามเนื้อที่ รับตัวอยู่รอบๆเส้นเลือดใหญ่ที่ไปเลี้ยงขาทั้งหมด นะครับถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อนี้ตึงเนี่ยบางทีอาจจะมีอาการชาหรือปลายเท้าเย็นได้นะครับ ต่อไปครับ ใครมีปัญหารองช้ำปวดฝ่าเท้ายกมือขึ้นครับแต่นะครับเมื่อไหร่ที่มันเริ่มมีปัญหานะครับ สองอย่างนี้นะครับเราเอากลับมาใช้ได้ เริ่มต้นก่อนนะครับเอาลูกเทนนิสก่อนนะครับ เอาลูกเทนนิสนะครับวางไว้ตรงกลางอุ้งเท้าเลยนะครับแล้วค่อยๆทิ้งน้ำหนักลงไปครับ รู้สึกดีไหมฮะ
มันโดนนวดฝ่าเท้าเลยไหมคะ
ด้วยฝ่าเท้านะครับหลังจากนั้นนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ รู้สึกไงฮะ แพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์แผนจีนนะบอกว่าถ้าฝ่าเท้าตึง จะมีปัญหา ปวดหัวไมเกรน นะครับ ในส่วนของกายภาพผมรู้แล้วแหละว่าผมรู้ว่าถูกสอนมาว่าพังผืดเนี่ยมันเชื่อมต่อตั้งแต่ส้นเท้าถึงท้ายทอยหายปวดไมเกรนหายปวด นะครับ มันถึงกันหมดเลยนะครับครับผม ไม่ใส่ถุงเท้าก็จะ hardcore ขึ้นไปอีก แต่ผมไม่เอากลิ้งอย่างนี้นะครับ หาจุดเจ็บบนฝ่าเท้าทีละจุดแล้วค่อยๆทิ้งน้ำหนักลงไปเมื่อทิ้งน้ำหนักลงไปปุ๊บนะครับ แช่น้ำหนักไว้ให้คงที่ เพราะการถ้าเราขย่มขย่มขย่มลงไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะตกใจมันเกร็งเกร็งเกร็ง ทิ้งน้ำหนักลงไปแต่บนส้นเท้าอย่าไปทำอย่างนี้นะครับมันจะทำให้ช้ำแล้วมันจะเจ็บนะแล้วถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อฝ่าเท้าเนี่ยเราเรียกว่า plantar fascia เนี่ยมันไม่แข็งแรง plantar flexor มันไม่แข็งแรงดูนะครับเนี่ยกล้ามเนื้อที่เราให้เราอุ้ง งอเท้าเข้าอย่างนี้นะครับ
อ่าใช่
ใครทำได้นะครับใครทำได้นะครับแสดงว่าขีดความสามารถการทำงานของเท้าคุณยังดีอยู่นะครับ
วิธีการเวลา test นะบางทีเราก็อาหาอะไรนุ่มๆแล้วหนีบค่ะ
นี่คือท่านี้นะครับต่อไปนะครับไอ้ผ้าขนหนูชิ้นเดิมนะฮะกับที่ใช้ยืดขานะครับนะฮะที่เราตัดสินใจแล้วแล้วเราลงมติ กันว่าจะไม่ไปเช็ดหน้าใครนะฮะนะครับว่างๆนะครับทำอย่างนี้ครับหยิบมันขึ้นมาครับหยิบรีโมทรีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะฮะ
อ่า
นะครับ
อ่า
อย่างนี้นะครับถ้าคุณยกขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับแสดงว่ากล้ามเนื้ออุ้งเท้าคุณค่อนข้างแข็งแรง นะเวลาเดินไปไหนมาไหนจะไม่ค่อยปวดอย่างนี้ไม่นับนะฮะอย่างนี้ไม่นับอย่างนี้ไม่นับนะฮะเตะเสยอย่างนี้ไม่นับนะครับ แหมครับ
ปัญหาของเราในร่างกายเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยตั้งแต่หัวจดเท้าโดยเฉพาะในตัวของกระดูกสันหลังเนาะกระดูกสันหลังเนี่ยมันก็จะมีประสาทที่มันเชื่อมโยงระหว่างแขนขาของเราด้วยนะแล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ต้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องเคนด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ
กับอุปกรณ์
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็
ใช่
อาการเจ็บป่วยตึงต่างๆก็ขอให้หายไปนะครับผม
โอเคค่ะอุปกรณ์วันนี้นะเรามอบให้กับทุกคนเอากลับบ้านไปเลยนะคะขอบใจน้องเคนมากๆเลยที่วันนี้มาแนะนำอะไรให้กับกิจกรรมดีๆของเราด้วย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ